BearryChannel ช่องนี้หมีอยากเล่า เนื่องจาก Bearry Ghost ใน2คลิปที่แล้วแบร์รี่ได้นำเสนอเรื่องราวของเปรตและยกตัวอย่างเปรตในพระไตรปิฎกไปแล้วถึง 15 ตนด้วยกัน จากนั้นก็มีเพื่อนๆหลายคนสนใจอยากให้ทำเรื่องราวของเปรตที่อยู่ในพระไตรปิฎกอีก แบร์รี่จึงเลือกเรื่องราวของเปรตที่เป็นอุทาหรณ์สอนใจเราได้มาอีก10 ตน โดยเรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และขอให้ดูเพื่อเป็นการศึกษาให้เรามุ่งทำความดีละเว้นความชั่วซึ่งถ้าคลิปนี้สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆทำความดีมากขึ้นและลดการกระทำชั่วให้น้อยลงแบร์รี่ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. เปรตทะเลทราย ในอดีตกาลมีชายคนหนึ่งเขาเป็นเศรษฐีที่มีนิสัยตระหนี่ถี่เหนียวมีความเห็นผิดคิดว่าบาปบุญไม่มีจริงเห็นใครทำบุญทำความดีก็มักจะว่ากล่าวตำหนิและถากถางอยู่เป็นประจำ ไปที่ใดเห็นเขาสร้างสาธารณประโยชน์ไว้เช่นศาลาริมทางน้ำดื่มฟรีปลูกสวนดอกไม้ก็จะทนไม่ได้เข้าไปเผาทำลายเสียสิ้น เขาเองมีทรัพย์สมบัติมากมายแต่ไม่เคยทำบุญให้ทานใครเลยเมื่อใครมาขออะไรก็จะถูกไล่ตะเพิดหนีไปด้วยผลกรรมที่ทำลายสาธารณประโยชน์ที่คนอื่นสร้างไว้และความตระหนี่ถี่เหนียวไม่เคยทำทานอนุเคราะห์อาหารแก่ผู้อื่นและกล่าวดูหมิ่นคนยากจนเมื่อเขาตายไปจึงได้ไปเกิดเป็นเปรตในทะเลทรายที่แห้งแล้งเนื้อตัวเปลือยเปล่าและผอมโซต้องอดอยากหิวโหย ริมฝีปากและลิ้นแห้งผากเพราะความกระหายเที่ยวเดินไปทั่วทะเลทรายเพื่อหาน้ำและอาหารต้องทนทุกข์ทรมานอยู่หลายสิบปีโดยที่ไม่มีน้ำตกถึงลิ้นสักหยด จนกระทั่งเข้าสู่ยุคสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นมีพ่อค้าชาวเมืองสาวัตถี500คนได้พากันบรรทุกสินค้าเพื่อไปขายเมืองอื่น พวกเขาหยุดพักแรมที่ข้างแม่น้ำสายหนึ่งพอดีกับที่เปรตตนนั้นได้เดินโซซัดโซเซจากทะเลทรายมาหยุดร้องไห้คร่ำครวญอยู่ใกล้ที่พักของพ่อค้า เมื่อพ่อค้าถามว่าเป็นใครมาจากไหนเปรตก็ตอบว่าตนเป็นเปรตเดินทางมาจากทะเลทรายมีความกระหายน้ำจนกระทั่งหมดเรี่ยวแรง พวกพ่อค้าจึงได้ช่วยกันตักน้ำจากแม่น้ำมากรอกใส่ปากของเปรตแล้วถามว่าท่านได้ดื่มน้ำพอหรือยัง เปรตตนนั้นได้ตอบว่าน้ำเหล่านั้นไม่ได้สัมผัสถึงลิ้นของตนแม้แต่น้อย ว่าแล้วก็ร้องไห้คร่ำครวญด้วยความเสียใจ พ่อค้าจึงถามว่าทำอย่างไรจึงจะช่วยท่านให้พ้นจากทุกข์ได้ เปรตจึงตอบว่าหากมีผู้ทำบุญถวายข้าวน้ำกับพระพุทธเจ้าหรือเหล่าสาวกแล้วอุทิศมาให้กับตน ตนก็จะพ้นจากทุกข์นี้ได้ พวกพ่อค้าเมื่อกลับสู่นครสาวัตถีก็ได้ไปกราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้พระพุทธเจ้าทรงทราบและได้พากันถวายทานทำบุญอุทิศไปให้กับเปรตตนนั้นต่อไป 2. เปรตขนดาบ เปรตตนนี้เกิดมามีร่างกายเป็นหมูแต่ศีรษะเป็นมนุษย์ขนทุกเส้นบนร่างงอกออกมาเป็นดาบพุ่งออกมาจากผิวหนังและวกกลับมาทิ่มแทงเชือดเฉือนร่างกายจนเกิดเป็นแผลเวอะหวะเลือดไหลโทรมกายต้องกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา อดีตเปรตตนนี้เคยเป็นพ่อค้าหมูใช้ดาบฆ่าหมูเป็นจำนวนมากเมื่อตายไปจึงไปเกิดในนรกชดใช้กรรมจากนั้นด้วยเศษกรรมที่เหลือจึงได้มาเกิดเป็นเปรตที่มีขนเป็นดาบเพราะจิตของเขาน้อมนึกถึงดาบที่ใช้ฆ่าหมูขณะจุติจากนรก 3. เปรตกินอุจจาระ ในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะมีพราหมณ์ชาวเมืองราชคฤห์คนหนึ่งไม่มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแถมยังคิดอยากจะแกล้งให้พระภิกษุอับอายจึงให้คนไปนิมนต์พระมาฉันที่บ้านเมื่อพระมาแล้วก็ให้คนยกสำรับมาถวายพระแต่พอพระเปิดสำรับจะฉันเท่านั้นก็ถึงกับผงะเพราะสิ่งที่อยู่ในสำรับก็คืออุจจาระ นอกจากนี้พราหมณ์ยังพูดกับพระอีกว่า ขอให้ท่านฉันให้เต็มที่นะถ้าไม่พอขอใหม่ได้ แล้วก็หัวเราะชอบใจ ด้วยกรรมที่ทำกับพระในครั้งนั้นทำให้เมื่อตายไปแล้วเขาได้ไปเกิดเป็นเปรตนั่งในหลุมอุจจาระเมื่อมนุษย์มาถ่ายก็อ้าปากรับกินอุจจาระนั้นและใช้สองมือกอบอุจจาระในหลุมกินด้วยความหิวชดใช้บาปกรรมที่ทำไว้ 4. เปรตปากหมู เปรตตนนี้มีลักษณะที่แปลกประหลาดคือลำตัวตั้งแต่คอลงไปถึงเท้ามีอวัยวะเหมือนมนุษย์ปกติทุกประการแถมยังมีผิวพรรณผุดผ่องสวยงามราวกับฉาบทาด้วยทองแต่ศีรษะใบหน้าและปากกลับมีลักษณะเหมือนหมูต้องทนทุกข์ทรมานด้วยความหิวโหยเที่ยวเดินร่อนเร่หาของกินไปเรื่อย ในอดีตชาติเปรตตนนี้เคยเป็นพระภิกษุบวชในศาสนาของพระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะเป็นผู้มีความประพฤติทางกายดีสำรวมในศีลที่เป็นข้อบังคับทางกายเรียบร้อยไม่ขาดตกบกพร่องแต่ไม่สำรวมวาจาเลยมักจะพูดดุด่าพระภิกษุด้วยกันและยังกล่าววจีทุจริตทำผิดศีลเกี่ยวกับวาจาอีกมากมายแม้เพื่อนภิกษุตักเตือนอย่างไรก็ไม่ฟัง ครั้นเมื่อมรณภาพไปก็ได้ไปเกิดในนรกเป็นเวลาแสนนานเมื่อพ้นจากนรกแล้วก็ได้มาเกิดเป็นเปรตที่มีกายงดงามดั่งทองจากอานิสงส์แห่งการสำรวมกายแต่หน้าและปากเป็นหมูจากกรรมที่ไม่สำรวมวาจามักใช้ปากพูดสิ่งที่ไม่ดีคำเน่าเหม็นเหมือนหมูที่ชอบกินของสกปรกนั่นเอง 5. เปรตหาสามี เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องของนางการีเปรต เมื่อครั้งที่ยังเป็นมนุษย์นางได้เกิดในสมัยของพระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะ นางมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ตั้งอยู่ในศีลธรรมอันดี และได้สร้างศาลาหลังงามถวายพระสงฆ์ แต่ก่อนตายนางได้นึกถึงบาปอย่างหนึ่งที่ตนเคยทำไว้ ทำให้ไปเกิดเป็นเปรตที่มีผิวกายที่ผุดผ่อง และรูปร่างหน้าตางดงาม เสวยทิพยสมบัติมากมาย มีวิมานสวยงามที่รายล้อมไปด้วยสวนดอกไม้และสระน้ำร่มรื่น แต่นางเปรตอยู่ในวิมานตนเดียวนานๆ ก็รู้สึกเหงาเปล่าเปลี่ยว อยากมีชายสักคนมาอยู่ด้วย จึงออกอุบายหลอกล่อชายคนหนึ่งมาที่วิมานของตน ทำให้เขาอยากมาอยู่ด้วย จากนั้นก็แนะนำให้เขาทำบุญเยอะๆ และอธิษฐานให้มาเกิดในวิมานกับตน ชายคนนั้นเมื่อกลับไปก็ทำตามที่นางบอก ครั้นเมื่อสิ้นอายุไขก็ได้มาเกิดในวิมานอยู่กินกับนางเปรตสมใจ แต่บุญของชายคนนั้นมีไม่มากเท่านางเปรต ทำให้เมื่อหมดบุญชายคนนั้นต้องไปเกิดในที่อื่นต่อไป ทิ้งให้นางเปรตอยู่คนเดียวตามลำพังเช่นเดิม 6. เปรตครึ่งคน ในสมัยพุทธกาล อำมาตย์คนหนึ่งของพระเจ้าพิมพิสารได้ออกไปปราบกบฏ และขากลับก็ได้ล่องเรือมาตามแม่น้ำคงคา เขาได้พบกับเปรตตนหนึ่งมีรูปร่างแปลกประหลาดมาก คือ กายซีกหนึ่งตั้งแต่ศีรษะจรดเท้ามีผิวพรรณปกติเหมือนคนทั่วไป แต่กายอีกซีกหนึ่งเปื่อยเน่าน่าเกลียด แถมบนศีรษะยังสวมมงกุฎดอกไม้สวยงามมีกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่ว เปรตตนนี้กำลังเดินทวนกระแสน้ำสวนทางกับเรือของอำมาตย์ไป อำมาตย์จึงร้องทักว่าเป็นใครและกำลังจะไปไหน เปรตก็หันมาตอบว่าตนเป็นเปรตกำลังเดินทางไปหมู่บ้านข้างหน้าที่ญาติอาศัยอยู่ เพื่อไปรับส่วนบุญเผื่อญาติจะทำบุญแล้วอุทิศมาให้ตนบ้าง เมื่ออำมาตย์ถามถึงบุพกรรม เปรตจึงเล่าว่าในอดีตเขาเคยเป็นพรานล่าเนื้อ และได้เข้าป่าล่าเนื้อทุกวัน วันใดที่ล่าเนื้อมาได้ก็จะแบ่งเนื้อให้เด็กๆในหมู่บ้านเอาไปทำกับข้าว แต่ถ้าวันใดล่าเนื้อไม่ได้ก็จะเก็บดอกไม้ป่าติดมือกลับมาให้เด็กๆ ด้วยผลแห่งการฆ่าสัตว์และการแบ่งปัน ทำให้เขาได้มาเป็นเปรตที่ครึ่งหนึ่งเป็นเปรตครึ่งหนึ่งเป็นคน และการแบ่งปันดอกไม้ทำให้มีมงกุฎดอกไม้สวมอยู่บนศีรษะ อำมาตย์ได้ฟังเรื่องราวแล้วเกิดความสงสาร จึงทำบุญกับอุบาสกผู้มีศีลท่านหนึ่งที่นั่งเรือมาด้วยกัน แล้วอุทิศส่วนบุญไปให้ ทันทีที่เปรตอนุโมทนารับเอาส่วนบุญ ร่างของเขาก็กลายเป็นทิพย์ผุดผ่องสว่างไสว นุ่งห่มอาภรณ์สวยงาม พ้นจากกลายเป็นเปรตในบัดดล 7. เปรตผมงาม นางเปรตตนนี้เดิมทีเป็นมารดาของอมาตย์ท่านหนึ่งในเมืองโกสัมพี วันหนึ่งอมาตย์ท่านนี้ได้ไปพบกับพระมหากัจจายนะในป่า และได้ฟังธรรมจากท่านจนเกิดจิตเลื่อมใส จึงนิมนต์พระเถระเข้าไปรับบิณฑบาตที่บ้านทุกวัน ระหว่างนั้นอมาตย์ก็ได้ฟังธรรมจากพระเถระจนบรรลุเป็นพระโสดาบัน และได้สร้างวิหารถวายสงฆ์อีกด้วย แต่การที่อมาตย์ทำบุญมากมายเช่นนี้ ได้สร้างความไม่พอใจให้มารดาของเขาเป็นอย่างมาก เพราะนางรู้สึกเสียดายทรัพย์สมบัติที่บุตรนำไปทำบุญ และคอยกล่าวห้ามปรามอยู่เสมอ แต่ห้ามอย่างไรบุตรของตนก็ไม่ฟัง จึงสาปแช่งบุตรตัวเองไว้ว่า สิ่งใดก็ตามที่แม่ไม่ยินดีที่จะทำบุญ แต่บุตรนำไปทำบุญ ขอให้สิ่งนั้นกลายเป็นโลหิตให้เจ้าได้ดื่มกินในปรโลกด้วยเถิด ซึ่งในทานทั้งหลายที่บุตรให้มีเพียงหางนกยูงกำมือหนึ่งเท่านั้นที่นางยินดีให้ ด้วยผลกรรมแห่งการสาปแช่งทานทำให้นางตายไปเกิดเป็นเปรตที่มีผมเงางาม แต่มีผิวพรรณน่าเกลียด มีความอดอยากหิวโหย ไม่ว่านางจะหยิบสิ่งใดมากิน สิ่งนั้นก็กลายเป็นเลือด ไม่สามารถดื่มกินได้ ต้องทนทุกข์ทรมานถึง 55 ปี จนวันหนึ่งนางได้ปรากฏตัวต่อหน้าพระกังขาเรวตะ และขอให้ท่านอุทิศบุญให้ พระเถระได้อนุเคราะห์ตามที่นางขอเมื่อนางอนุโมทนารับส่วนบุญ ก็ทำให้พ้นจากการเป็นเปรต กลายเป็นเทพธิดาเสวยทิพยสมบัติตั้งแต่บัดนั้น 8. เปรตแม่ค้าทั้งสี่ สมัยพุทธกาลในเมืองราชคฤห์มีหญิง4คนเป็นสหายกัน และได้ร่วมหุ้นลงทุนทำการค้า ด้วยการรับซื้อและขายเนยใส น้ำผึ้ง น้ำมัน และข้าวเปลือก เธอทั้งสี่แอบโกงตราชั่ง ทำให้พวกเธอค้าขายได้กำไรงาม ร่ำรวย มีชีวิตที่สุขสบาย ครั้นเมื่อเธอทั้งสี่เสียชีวิตลง ก็ได้ไปเกิดเป็นเปรตอยู่ที่คูเมือง กลางคืนพากันส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนด้วยความทุกข์ทรมาน ชาวเมืองทั้งหลายได้ยินเสียงเหล่านั้นก็พากันหวาดกลัว และต้องการจะทำบุญครั้งใหญ่ จึงกราบนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมพระภิกษุสงฆ์มาฉันที่คูเมือง มีผู้กราบทูลถามถึงที่มาของเสียงอันโหยหวนในเวลากลางคืนว่ามันคือเสียงอะไร พระพุทธเจ้าจึงตรัสตอบว่าเป็นเสียงของนางเปรตสี่ตนที่ทำบาปโกงตราชั่งและไปเกิดเป็นเปรตเสวยผลกรรม จากนั้นจึงตรัสแสดงพระธรรมเทศนาให้มหาชนเห็นถึงผลของกรรมชั่วและการทำความดี ครั้นจบพระธรรมเทศนาก็มีผู้บรรลุธรรมเป็นจำนวนมาก 9. เปรตร่างทรง นางเปรตตนนี้มีผิวพรรณที่ดำหยาบกร้าน สวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง เนื้อตัวเต็มไปด้วยแผลเน่ามีน้ำหนองไหลเยิ้มส่งกลิ่นเหม็นราวกับซากศพ ร่างกายล่องลอยอยู่ในอากาศถูกฝูงนกแร้งนกกาตามจิก กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน อดีตเปรตตนนี้เคยเกิดเป็นหญิงสาวในเมืองราชคฤห์ นางได้หลอกลวงคนอื่นด้วยการตั้งตัวเป็นร่างทรงที่สามารถติดต่อเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆได้ ทำให้มีคนหลงเชื่อและให้ความเคารพนับถือมากมาย นางได้เข้าทรงหลอกลวงคนอื่นหากินอย่างนี้อยู่จนตลอดชีวิต ครั้นตายไปก็ได้ไปเกิดในนรก เมื่อพ้นจากนรกแล้วก็ได้มาเกิดเป็นเปรตร่างเน่า จากผลกรรมที่นางใช้ร่างกายตัวเองหลอกลวงคนอื่น ประกอบมิจฉาชีพ จึงต้องมาทุกข์ทรมานมีร่างกายที่เน่าเหม็นเช่นนี้ 10. เปรตโครงกระดูก เปรตตนนี้มีลักษณะเป็นโครงกระดูกลอยไปลอยมาอยู่ในอากาศ สูงประมาณ 3 โยชน์หรือ 48 กิโลเมตร ถูกฝูงนกแร้งนกกาปากเหล็กตัวใหญ่เท่าวัวเท่าควายรุมจิกรุมถึง ส่งเสียงร้องโอดโอยน่าเวทนา ในอดีตชาติเปรตตนนี้เคยเกิดเป็นพ่อค้า มีอาชีพฆ่าวัวและชำแหละเนื้อไปขาย เขาฆ่าวัวและชำแหละเนื้อจนเหลือแต่กระดูก แล้วนำกองกระดูกมากองรวมกันไว้ราวกับภูเขา ด้วยผลกรรมแห่งการฆ่าสัตว์ทำให้เมื่อตายไปเขาต้องไปเกิดในนรกถึง100,000 ปี เมื่อพ้นจากนรกด้วยเศษกรรมที่เหลือทำให้เขาต้องเกิดเป็นเปรตโครงกระดูก ทนทุกข์ทรมานจนกว่าจะสิ้นกรรม จะเห็นได้ว่าการเป็นเปรตนั้นต้องชดใช้กรรมอย่างทุกข์ทรมานมาก อยากหลุดพ้นก็ไม่สามารถทำบุญเองได้ ต้องรอขอส่วนบุญจากคนอื่น ดังนั้นเราที่ยังเป็นมนุษย์ ยังมีกายเนื้อ มีโอกาสที่จะทำบุญได้ ก็ขอให้ทำความดีละเว้นความชั่ว เมื่อตายไปจะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานและต้องรอรับส่วนบุญจากคนอื่นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ BearryChannel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แบร์รี่ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ